ยกเบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง ยามเช้าสดชื่นเสมอ บรรยากาศดีครับอยู่นาคือเก่าพี่น้อง อ่ะ ยกเบ็ดยามเช้าครับรอดูว่าจะได้สักกี่ตัว รอชมครับ อันนี้จะอยู่ไหมครับพี่น้อง มันพันหญ้าอยู่ โอ้ไม่อยู่ครับพี่น้อง อ๋อติดแล้วครับพี่น้องติดแล้วครับ ปลาช่อนครับพี่น้องปลาช่อนครับหนึ่งแต้มครับ แต้มที่หนึ่งครับปลาช่อนครับหลอมๆครับพี่น้อง ดำเมี่ยมละจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ ยังไงเนาะรอบเช้านี่มีแต่โดนดึงแท้เนาะ ไม่อยู่อีกแล้วนี่ดูทรงนี่ หลุดอีกแล้วพี่น้อง ยังไงครับ อยู่ไหมครับอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ยขาดครับพี่น้อง นี่ตรงนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยครับ อยู่ไหมครับเนี่ย โอ้โห อยู่ไหมเนาะ หลุดอีกแล้วพี่น้อง สองอันติดเลยครับตรงนี้ ผมใส่ปลามันกินรอบดึกอีกครับแต่ผมไม่ได้มายามรอบดึกครับผมยามแค่รอบเดียวเมื่อคืน หลุดหมดเลยครับพี่น้อง แต้มที่สองครับพี่น้อง รอบเช้าครับพี่น้อง โอ้โหแสดงว่าติดตั้งแต่เมื่อคืนมั้งนี่ โอ้ ปลาดุกครับเห็นไหม น่าติดตั้งแต่เมื่อคืนครับ เนื้อหนังถลอกมาเลย มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งมาตอด แต้มที่สามครับพี่น้องแต้มที่สามครับ เบ็ดจมเลยครับพี่น้อง อู้ อู้พี่น้องอู้อู้ ปลาหลุดครับพี่น้องดีนะจับทันครับพี่น้อง ปลาหลุดจากตะขอครับพี่น้อง ยกมาหลุดจากตะขอครับ แต้มที่สามพี่น้องหลอมๆครับพี่น้อง ปลาคอตัวใหญ่ แต้มที่สามหลอมๆ เกือบไม่ได้ครับพี่น้องเกือบตะคุบไม่ทันเมื่อกี้ ตรงนี้เบ็ดหายครับน่าจะเป็นเบ็ดที่ว่า น่าจะพ่อแกยกไปก่อนนะครับพ่อแกมาตัดยอดข้าวตรงนี้แล้วปลาช่อนตัวเท่าแขนมันติดครับ ติดปลาช่อนตัวเท่าแขนแล้วพ่อแกยกไปบ้านก่อนแล้ว อันนี้เป็นแต้มที่สี่นะครับตรงนี้ ทีมงานตัดยอดข้าวให้วัวครับพี่น้อง โอเคสรุปแล้ววันนี้ก็เช้านี้ได้ ทั้งหมด4แต้มครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับไซส์อวบๆครับพี่น้อง ได้ปลาช่อนตัวใหญ่2ตัวครับปลาดุก2ตัวครับพี่น้อง ไม่ใช่ครับ ได้ปลาช่อน3ตัวครับกับปลาดุก1ตัวครับเช้านี้ครับ ทั้งหมด4แต้มครับหลอมๆครับพี่น้อง บวกกับเมื่อคืน7ครับ เป็น11แต้มครับพี่น้อง11แต้มหลอมๆครับพี่น้อง มันหมานครับพี่น้องมีแต่ไซส์อวบๆครับใหญ่ๆครับพี่น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ให้ครับ อยู่นาคือเก่า พี่น้อง เมนูวันนี้ก็ เรา คิดว่าจะแกงกะทิ ใส่ใบยอเนาะใส่ผักขะแยงหอมๆจะแกงกะทิแต่ปลาช่อนครับพี่น้องช่วง กินข้าวเที่ยง ส่วนปลาดุก ไว้ตอนเย็นครับพี่น้อง ส่วนปลาดุกก็ จะไว้แกงกะทิช่วงเย็นครับกับทีมงานครับช่วงเย็นแกงกะทิคือเก่าครับแต่เป็นเมนูปลาดุก ช่วงเที่ยงเราจะแกงกะทิปลาช่อนก่อนครับพี่น้อง พอได้กินข้าวฮ้อนๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อยู่นา คือเก่า พี่น้อง หลอมๆวันนี้หลอมๆรวมแล้ว11แต้มหลอมๆพี่น้อง นี่ครับ รวมผลงานครับ ผลงานกลางคืนกับเช้าครับพี่น้อง ก็น้ำหนักก็ประมาณหลายโลอยู่ครับพี่น้อง ไม่ได้ชั่งครับ มีตัวไซส์ใหญ่ๆอวบๆครับพี่น้องปลาช่อนปลาดุกครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ